คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำวิธี ลงทะเบียนนะคะ FT Trading นะคะต้องทำยังไงตามกันมาดูเลยค่ะก่อนที่จะลงทะเบียนได้นะคะคุณต้องมีอะไรบ้างนะคะต้องมี Gmail นะคะเพื่อลงทะเบียนนะคะก่อนที่จะลงทะเบียนจะมีทาง leader หรือทีมงานนะคะส่งลิงก์ให้เราแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็คลิกเข้าไปเลยนะคะทุกคน โอเค หลังจากคลิกเข้าไปแล้วนะคะจะมี หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะเราก็ ใส่ Gmail ของเราเข้าไปนะคะทุกคน ใส่ Gmail ของเราเข้าไปนะคะหลังจากนั้นก็ จะมี password ด้วยนะคะใส่ password เข้าไปค่ะ โอเค ใส่ password เข้าไปนะคะไม่จำเป็นต้องเป็น password ตัวเดียวกันกับไอ้ Gmail นะคะให้สร้างใหม่เลยนะคะ โอเค แล้วก็ nickname ของเราลงไปเลยค่ะนะคะ ตัวอักษรผสมตัวเลขนะคะทุกคน โอเค หลังจากนั้นก็ตัวนี้นะคะจะเป็นรหัสของผู้แนะนำนะคะ ถ้าหากว่ามันไม่ขึ้นนะคะรบกวนไป Copy มาวางใส่นะคะทุกคนตัวนี้สำคัญมากเลยโอเคหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ไปที่ ลงทะเบียนเลยค่ะกดลงทะเบียนเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมีเวลาแค่30วินะคะทุกคนสังเกตนะคะตัวนี้ให้เราไปที่ Gmail เลยนะคะเพื่อไป activate นะคะ หลังจากนั้นจะมี Gmail ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปเร็วๆเลยนะคะกดสีเหลืองๆเลยนะคะ activate now นะคะ เวลาแค่30วินะทุกคนถ้าทำไม่ทัน ถ้าทำไม่ทันก็ไอ้นี่นะคะ ถ้าหากว่าทำไม่ทันมันจะฟ้องว่าไม่ถูกนะคะเราจะได้ทำใหม่ อินเทอร์เน็ตช้าก็ไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้อินเทอร์เน็ตช้ามากเลย ก็รอค่ะ โอเคมาดูกันว่าเราจะทันไหม ตัวนี้นะคะจะนับถอยหลังนะคะทุกคนไม่ต้องทำอะไร โอเคถือว่าทันนะคะเราลงทะเบียนสำเร็จนะคะ โอเคนะคะแล้วก็ เข้าไปที่ระบบเลยนะคะตัวที่ เรา ลงทะเบียนไว้นะคะด้วย Gmail ของเรา นะคะ ใส่ลงไป ไม่ต้องรีบนะคะโอเค โอเค จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ถือว่าเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ติดตามกันขั้นตอนต่อไปนะทุกคน คลิปต่อไปนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือลงทะเบียนสำเร็จแล้ว แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ